ย่องยานางพี่น้อง มา มาตำข้าวเบือ สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กะมาพบกับเฮากับน้องส้มอีกแล้ว มื้อนี้เฮาสิพาไปเอาหยังส้ม บอกมา วันเกิดน้องส้มก็เมื่อคืนนี่ มากับอ้ายแอนก็ผูกเงิน 10,000 กีบ คือว่า 20 บาทเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปแกงหน่อไม้กับต้มเป็ดอีกแล้ว เฮาก็สิพาไปเอาผักขะแยงเนาะพี่น้อง ปะ พาน้องส้ม ให้พาน้องส้มพาไปเอาผักขะแยงเด้อพี่น้อง สิแกงหน่อไม้กับต้มเป็ดเด้อมื้อนี้ อ้ายมาเนาะ ปะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศอยู่หนองเด้อ หนองวัดเนาะพี่น้อง น้องส้ม หมากหุ่งเฮือนน้องส้มดกอีหลี มื้อหน้าตำกินเนาะ ดกๆ พี่น้อง เฮือนข้อยโลดต้นหนึ่งก็บ่มี เข้ามาหาเก็บผักขะแยงเด้อพี่น้อง ในบ่อนได้ส้ม ไป เก็บในวัดได้พี่น้อง ไปยัง แล่นแล่นแล่นให้เบิ่งดู พาน้องส้มไปเอาผักขะแยงไปแกงหน่อไม้เนาะ เจ้าสิแกงหน่อไม้กินนะส้ม ตำข้าวเบือเด้อ อันนี้ก็สิเป็นเดิ่นวัดเนาะพี่น้อง กว้างขวางแฮง อยากเป็นเดิ่นเฮือนข่อยเด้ ยามนี้ผักขะแยงกะสิเบิดเลยเด้อ เบิดฤดูกาลเลยเนาะส้ม มื้อน่ะจะมายังหลายบ่นาง เออ เอาผักขะแยงเด้อพี่น้อง เก็บในเดิ่นวัดเด้อ บ่ได้ไปไฮ่นาได้มื้อนี้ นี่ เก็บผักขะแยงกันง่ายๆ เลยพี่น้อง <laughs> เก็บในเดิ่นวัดเนาะส้ม น้องส้มพามาเก็บผักขะแยงเดิ่นวัดเด้อพี่น้อง มาลักยาพงกองยาพวกกูซิดเด้อ <laughs> ไป บ่มาสิไปย่องพริกไปตำ ตำข้าวเบือ ผมว่าสิมาต้องยานางนะพี่น้อง ไปไป
มีแต่ตอนให้มันใส่มา
สากกะเบือเขาไปเอา เขาไม่ได้กันอะไรฮะ
จ้า
ย่องยานางพี่น้อง มา มาตำข้าวเบือใช่ไหมเจ้ามา ตำข้าวเบือ น้องส้มตำข้าวเบือเด้อพี่น้อง โอ้ย สิหมุนทำไมเด็ก
พงหัวตาเด้
ยานางก็เขียวๆ พี่น้อง ตำข้าวเบือให้ เฮาเป็นคนย่องยานาง จะหน่อยไปอ่านเอาหมากยมเนาะ เฮ็ดคลิปเอาหมากยมเนาะ ไปกินหมากยมเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยสบายดี เยน้ำยานางก็เขียวเขียวพี่น้อง
ใครข้าวพี่น้อง
น้ำยานางกับน้ำยานางขันจากมือเฮาเองเด้อทุกคน
ขี้มือล้วนๆ
น้ำขี้มือเฮา
<laughs> ขี้มือล้วนๆขี้นิ้วน้องพัสรา
ซื้อมาใส่นาง
อันนั้น
ล้วนๆนะพี่น้อง
เมียไอรอดเอาให้ แม่ทิลลี่เอาให้ ท่านยานางเด้อ พอแหละสิปรับ
เมียไอ้ร้อนมึงเอิ้นอะไรนะ
นะ
เฮาเอิ้นบ่ได้เอิ้นไม่ได้
อีนางไหน
ลูกตาเด้อ ลูกตาเด้อเด้อตา
ผักขี้แยงเนาะพี่น้องเขาสิแกงหน่อไม้แล้วก็บวบพ่อเฮาบ่กินเด้อนี่
ตัว
แล้วก็ผักเห็ดกระแตนลายเติบ
เฮ้ยหูหนู
เห็ดหูหนูพี่น้องบ้านน้องพัสระเอิ้นเห็ดกระแตนเด้อ
เฮ็ดกระตุ่นเฮ็ดกระแตน
หมักบวบเอาในรังของน้ำแล้วก็เลยบ่กินพี่น้อง
หมดแล้ว แล้วก็ ภาษาน้ำมาแกงหน่อไม้อีกบัดนี้
นี่มาเข้ากล้องนะแม่ พี่เข่านี่พี่มาเข้าข้างหลังเออเห็นไหม เออ
เขาเหี่ยเด้อเขาบังคอ
พี่น้องก็สิมาแกงหน่อไม้พี่น้อง
ปรุงแล้ว
หนึ่งเขาก็ต้มเป็ดพอ กินข้าวก่อนคำหนึ่ง
เมื่อไงพิม
ขม
ผมเนาะ
ผมอำลำนะครับ
ผมที่เห็นเอาไว้กิน
กินในหัวโคตรเอาแล้ว
เอาน้ำอยู่นั่งเขานี่ด้วยพี่น้อง
แกงหน่อไม้ต้มเป็ด กินข้าวบ่ายกินข้าวเที่ยง
บ่พอนะ
เกลือ
บ่พอเกลือ
น้ำที่ใส่
น้ำยานางพี่น้อง
น่าก็เบิดโอ้ย
ได้บ่อยนี่ นี่นี่
อุ้ยยายโพด นี่ เออมันบ่พอจังใส่อีก
บ่ใส่ก็ยาก
โอ้ไฮไลท์กินบ่ได้ได้ เสียสูตรเลย
ใส่น้ำอีก
เรื่องเค็ม รสไล่มันหมุน
เขาก็เอาน้ำยานางเข้าไปนี่พี่น้อง
อุ้ยเป็ดใส่สิหมุนโอ้ย
ก็เลือดหมุนเบิดเลย
บ่บ่บ่ ละส่ง
เขาก็ข้าง หม้อแกงหน่อไม้พี่น้อง ต้มเป็ดก็สุกแล้วพี่น้อง ต้มเป็ด แกงหน่อไม้พี่น้อง เปิดใดก็สิประมาณนี้เด้อ เปิดถ้าได้กล่องแล้วเขาก็สิมาปรุงเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้ของเขาก็ผดเลย หน่อไม้ในตู้เย็นเด้อแล้วก็หน่อไม้ที่น้องพัชราหาหน่อยนึง
ได้อีกแล้ว เป็นบ่เนี่ย นี่บ่เนี่ย
เราสิมาใส่ปลาแดกก่อนพี่น้อง
นี่ข้างไหนข้างไหน ตรงนี้นี่ไหม หน่วยในไลน์บ่ได้ส่ง มัวลายเนาะ
โจรนี่ละส่ง
ข้างลายกับหมูที่อะไรข้างอะไร ข้างอะไร อืม ไปอีก ไปอีก
ใส่ปลาแดกก่อนพี่
ได้หลายๆแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวอ่ะ
น้อง
พ่อเจ้าก็มีบ่หนวด
ปีมาเส่งไหม
มีบ่พ่อเจ้า มาเซ็งงูน้อยมาลงงูใหญ่
แล้วก็สิใส่
ปีใหม่ปีพญานาค
แป้งนัว ถ้าอยากให้มันแสบหลายก็ต้องใส่หลายพี่น้อง แสบหน่อยก็ต้องใส่หน่อยยัดเดียวแห้งก็เออสินี่
ไป
แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยด้วยพี่น้องให้มันเป็นรสชาติสิ
ตกลงจะเกิดปี 2000หรือปี 29
ก็ฮะ
นี่ แล้วก็สิมาโคลนยามันติดหม้อพี่น้อง
98
ตกลงจะปีเท่าไหร่
95
จะหาปียัง
95ป้าย
นี่เฮาก็ปะไว้ให้มันผดก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
2000นะ 99นะ
แกงหน่อไม้เฮาก็อยากซิมต้มเป็ด
99
อ้าว
นะพี่น้อง
ก็เกิด 99
ให้น้องส้มอันอยากนะมันซิมต้มเป็ดก่อนพี่น้อง เจ้าก็อยากน้ำข่อยดิ
คืออ้อนเนาะ เดสบู่ชิม
ซิมลิง
ต้มเป็ดอยากบ่อยากกินเนาะ
บ่คักนะซิมลิงน้ำหมกกระทอด
ก็มากิน
แกงหน่อไม้อยู่พี่น้อง
โตะนี่
แกงหน่อไม้เฮาน้องผัดสลากะสิมาจี่มักพริกเนาะพี่น้องเพราะว่ามีต้มเป็ดก็เลยเฮาสิได้จี่มักพริกจะหน่อยสิเอาเห็ดลง เอาออกมาเลย แสบตาได้จะหน่อยเด้อไปล้างมือเด้อ
งามเนาะเอามาอยู่ประมาณสาว
ไม่ได้ใช่
เอาสาวเอา
มัน
จี่มักพริกพี่น้อง
ม่วนนะครับม่วนนะครับตาให้ทำสาว
ขนมมะด่าง
นี่เอามาเลย
ว้าวเลย
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
หอมนี่เอง เดือนอย่างว่านี่เดือน
เอามาอีกสองอัน
เดือน12
เอากะขลนก่อนพี่น้องย่านเขาเบื่อติดหม้อ พ่อพ่อ
ตัวนี้เป็นกระแจ้บ่หรือไก่ธรรมดา
คือไก่เจ๊ตัวหนึ่งนะตัวนั้นตัวสี่นะ
มันมีกระแจ้ตัวหนึ่ง
เออคือไก่เจ๊
ก็จะเอาไก่
เฮาก็ นี่พี่น้องเฮาก็สิมาใส่ เห็ดหูหนูเด้อ นี่พี่น้องมันก็คากระพดออกสม
ลองมีผมบอกเลย
ไว้ตักต้มเป็ด
ต้มเป็ดเย็น อยากให้เป็นวินเลย
ปรุงพี่น้อง
ชาโซมันเมื่อยังเมื่อเนี่ย
เพิ่นคือไปได้พูดแล้วกับปลา
แกงหน่อไม้
ว่าพักไปใส่บุก
แซ่บอยู่แกงไหม
มาเด้อมาเด้อ
นี่คือต้มอ่ะ
สู้ต้มเป็ดสู้บ่ปิดใช้ผักกาด
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้อง
ได้อันเข่าหกค่ะ
มาเด้อพี่น้องปองปลายบ่บ่อยากกินแล้วเจ้า มาเด้อพี่น้องปองปลายกินข้าว
นี่อันก็ข้าวนี่ เห็นว่าหนึ่งข้าวถ้วยหนึ่งก็บ่ได้เบิด
ให้เลยบ่เบิด ให้มาเปลือง
พ่อมึงบ่กินบ่เบิดนะค่ะ
ให้เป็นเงินแค่
เอามาจานหนึ่ง
ไม่ใช่ขึ้นมาเหมือนกันมา
มันไม่ชุด
น้อยนี่เจ้าเสียน้อยนึงก็ดี
พอดีหูพอดีผัด กูบ่ยังเขา